ยกระดับมิติการให้บริการครบวงจร เปิด PEA Shop ในห้างสรรพสินค้า Big C Super Center จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2557 นายนำชัย หล่อธนตระกูล ผู้ว่าการ PEA และนายภุชงค์ โพธิกุศไสยผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมเป็นประธานในพิธีเปิด PEA Shop และ PEA Mobile Shop สาขาหน้าห้างสรรพสินค้า Big C Super Center จังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีนายวิชิต เกตวงศา ผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต PEA เขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุบลราชธานีให้การต้อนรับ สืบเนื่องจากความต้องการด้านบริการพลังงานไฟฟ้าทั่วประเทศเพิ่มมากขึ้น PEA จึงได้เริ่มโครงการศูนย์บริการลูกค้าหรือ PEA Shop เพื่ออำนวยความสะดวกรวดเร็วในการให้บริการแก่ผู้ใช้ไฟ ในการรับชำระค่าไฟฟ้า และการให้บริการอื่นๆ ด้วยบริการแบบ One Touch Service ให้บริการแบบเบ็ดเสร็จในจุดเดียวครั้งเดียว ซึ่งทยอยเปิดให้บริการในหลายพื้นที่ โดยในปี 2557 วางแผนเปิด 76 แห่ง และเพิ่มเป็น 131 แห่งในปี 2558 ขณะเดียวกัน PEA เขต 2 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้เพิ่มช่องทางการให้บริการแก่ผู้ใช้ไฟ ด้วยรถ PEA Mobile Shop หรือศูนย์บริการเคลื่อนที่ เพื่ออำนวยความสะดวกรวดเร็วและทันสมัย อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มช่องทางในการให้บริการผู้ใช้ไฟ เช่นเดียวกับบริการอื่น ๆ ที่ PEA ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง สนองนโยบาย มหาดไทยร้อยใจคนไทยยิ้มได้ และยังนำรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ามาจัดแสดง เพื่อเป็นแบบอย่างในการอนุรักษ์พลังงานอีกด้วย